เออเออ เออ ค่ะ สวัสดีอีกนะคะ วันนี้พบกับน้องต๊อกแต๊กโชคทวีลูกแม่แบงค์นะคะ อืม อืมทำอะไรลูกอ่ะ เออ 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 ทำอะไร อืม กินอะไรกินเปลือกกล้วยป่ะนะ กินเปลือกกล้วย วันนี้เรามาหัดน้องต๊อกแต๊กกินกล้วยนะคะ โดยที่ไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ อ่ะ เอาอีกไหมคะ อ่ะ ไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ กินไหม เลอะหมดแล้วนะคะ ต้องปอกเปลือก อ้าว โอ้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 ร้านก็จะตกรถ อ่ะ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 เล่นอยู่ตรงนี้เด้อลูก เอาอีกไหม เอาอีกไหม โอ้ นั่นกล้วยนั่น จิบกิน เราไม่ได้ปอกเปลือกนะคะ อือ อึ๊บ อืม อึ๊บ อืม ตอกแตกกินกล้วย พี่ต๊อกแต๊กกินกล้วย อืม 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 ขึ้นอีกแล้วนะคะ ขึ้นขอกล้วยกินอีกแล้วนะคะ เออ เออ ทำไมดื้อแท้ตอกแตกเอ้ย กินเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อยลูกเอ้ย อืม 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 ทำอะไร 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 อิ่มแล้วบ่ หมดไปสองหวีแล้วนะคะวันนี้ เฮ้ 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 ตอกแตกเอ้ยตอกแตก วันนี้คุณตาก็ก็ เอา ปุ๋ย ขี้ช้างนะคะไปใส่ สวนกล้วยแล้วก็ ที่นานะคะ เป็นปุ๋ยอย่างดีนะคะปุ๋ยชีวภาพ ใส่รถอีแตนไป ใส่สวนกล้วย ท่านใด เอฟ ซี ท่านใดอยากได้ปุ๋ย ขี้ช้างก็มาเอาได้เลยนะคะแจกฟรีนะคะวันนี้ให้ฟรีเลย ดูตาตาทำอะไรกับต๊อกแต๊กนะคะมาดู ต๊อกแต๊กเอ้ย เออ เออ เออโอ้ดูกล้วยดูกินกล้วยนะคะกินกล้วยไม่ได้ปอกเปลือกเต็มเบ้าตาเลย <laughs> สกปรกแท้ลูกเอาออกหน่อย เอาออกหน่อย อืม อืม เออ เออ เออเออเออผูกโบหน่อยสิลูกอ่าติดโบหน่อยสิ ติดโบหน่อยสิ อุ้ยได้โบสีแดงด้วยนะคะวันนี้น้องต๊อกแต๊กอุ้ยล่วงแล้ว ล่วงแล้วล่วงแล้ว วันนี้หนูได้โบสีแดงนะคะ
ใส่ ใส่แม่กระบัว
ต้องใส่กลัวโบสีแดง <laughs> เต้ลิงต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 ิงเต้ลิงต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 ิงเต้ลิงติงติงเย้ติงเนี่ย แต่เอ้ยวันนี้สิลูกเอ้ย เขาคิดว่าอะไร
อ่ะเต้นแล้วเต้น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 
ติงติง ติงติงเต้ลิงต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 ิง มันได้เต้นนะคะเครื่องโบสีแดง
เต้นแล้วเต้นเต้น
ตาเอาอะไรมันหนีบหนู
เต้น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 
หูหนูเหรอ ฮะ
เต้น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 
มาทางนี้แล้วเร็วเร็วเร็วมาทางนี้หน่อยเร็วยี่ได้โบสีแดง
เต้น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  จริง จริง จริง
เอ้ยติงติงตะลิงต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 ะลิงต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 ะลิงติงติงกินกล้วยแล้วได้โบสีแดงด้วยวันนี้โอ้ติงติงตะลิงติงติง ติงตะลิงติงติง ทำบ้า เพราะว่าอะไรอยู่ติดหูเนาะ <laughs> มานี่แล้วลูก <laughs> จริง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 ตะลิงจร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 ิง <laughs> ตอกแตก ตาทำอะไรลูกฮะ นี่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  เฮ้ย แตก แตกได้โบสีแดง แตกได้โบสีแดงบ่แตก ลวงละ แตกติงตะลิงจริงจริงติงติงตะลิงจริงจริงอ่ะหนูเต้นแล้วเต้นแต่ตั้งโบสีแดงสีขาวด้วยนะคะวันนี้ <laughs> ตอกแตกติงติงตะลิงจริงจริงติงติงตะลิงจริงจริง กินอะไร กระดาษ ค่ะฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องต๊อกแต๊กได้นะคะโชคทวีลูกไม้แบงค์นะคะ ฝากอุดหนุนกระเป๋าของน้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ